ปิดท้ายกันที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะได้จัดพิธีมอบหนังสืออนุญาตให้ใช้ประโยชน์ในที่ดินของรัฐเป็นการชั่วคราวตามนโยบายแก้ไขปัญหาความยากจนและพัฒนาชนบทค่ะ ที่วัดสังฆวิถีตำบลเนินขี้เหล็กอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์นายประทีปศิลปเทศรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานในพิธีมอบหนังสืออนุญาตให้ใช้ประโยชน์ในที่ดินของรัฐเป็นการชั่วคราวตามนโยบายแก้ไขปัญหาความยากจนและพัฒนาชนบทซึ่งเป็นโครงการที่มีบทบาทสำคัญในการเริ่มสร้างความเข้มแข็งและเป็นปัจจัยพื้นฐานที่เอื้ออำนวยต่อการพัฒนาเศรษฐกิจและการสร้างงานสร้างรายได้แก่พี่น้องประชาชนเป็นการจัดระเบียบและการถือครองที่ดินของรัฐได้เป็นการชั่วคราวอย่างถูกต้องตามกฎหมายและอำเภอลาดยาวนะคะได้ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลเนินขี้เหล็กได้เล็งเห็นถึงความทุกข์ยากเดือดร้อนและได้ให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาความยากจนเพื่อให้ประชาชนชาวตำบลเนินขี้เหล็กมีพื้นที่ปลูกสร้างบ้านพักอาศัยของตนเองค่ะ
นี้ยังคงเป็นของรัฐอยู่ ท่านยังต้องเช่าที่ดิน